สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานช่องตามกระแสโซเชียลก็มีข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะคะทำเอาแฟนๆที่ได้เห็นบทสัมภาษณ์ต่างก็รีบเข้ามาแซวทันที หลังนักแสดงหนุ่มนนกุลชานนท์บอกว่าอยากรับบทพ่อลูกอ่อน โดยล่าสุดนนกุลได้ควงนักแสดงหนุ่ม ไบรพีพงศ์ไปเป็นแขกรับเชิญในรายการปากต่อปาก อี พี สิบแปด ที่มีสาวซานิเป็นพิธีกร พูดคุยเรื่องการทำงานในซีรีส์วายเรื่องหอมกลิ่นความรักที่นนกุลกับไบรท์เล่นด้วยกัน งานนี้ก็ยังได้เม้ามอยเรื่องของแต่ละคน ซึ่งนนกุลก็โดนเมาเรื่องติดบอร์ดเกมมาก ทำให้บางทีไม่ได้หลับได้นอนกันเลยทีเดียว ส่วนในเรื่องชีวิตประจำวันนนกุลก็เล่าว่าค่อนข้างง่ายๆ ถ้าวันไหนหยุดว่างๆก็มีนอน ไปฟิตเนส แต่ส่วนใหญ่อยู่บ้านนอนอ่านการ์ตูนและดูซีรีส์ โดยมีช่วงหนึ่งของรายการที่ซานิถามว่ามีบทไหนที่รู้สึกอยากรับเล่นอีกไหม ซึ่งนนกุลก็ตอบว่าอยากเล่นแนวแอคชั่น จริงๆเคยเล่นมาแล้วแต่ก็อยากลองแนวแบบจอห์นวิก พี่ต้องซ้อมหลายเดือนกว่าจะมาถ่ายฉากฉากหนึ่ง แต่ที่เหมือนพอจะเป็นไปได้นะตอนนี้ พวกบทพ่อลูกอ่อนอะไรอย่างนี้ แบบมีลูกตอนอายุยังน้อยถามว่าทำไมถึงอยากเล่นก็แค่อยากลองดูเฉยๆครับ เหมือนเราต้องเล่นกับเด็กแล้วเราอยากรู้ว่า ความรักลูกมันเป็นยังไงกันแน่ถ้าสมมุติในอนาคตวันหนึ่งผมมีลูกจริงๆ มันก็คงรู้แหละว่ารักลูกเป็นยังไง แต่ผมแค่อยากลองดูว่า ในช่วงเวลาที่ผมยังไม่มีลูกเนี่ย แล้วต้องเล่นกับความรู้สึกที่ว่า ถ้าเรามีลูกมันจะต้องยังไง หลังจากที่รายการเทปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็ทำเอาแฟนๆเข้ามาแซวกันสนั่นถึงเรื่องที่หนุ่มนนกุลอยากลองรับบทพ่อลูกอ่อน งานนี้ยังโยงไปถึงแอฟทักษอรอีกด้วย อาทิชานนท์อยากลองเป็นพ่อลูกอ่อนแล้วหนึ่ง สมกับเป็นเด็กเนิร์ดจริงๆ น่ารักน่าเอ็นดู อยากเล่นบทมีลูกแล้วหนึ่ง ตอนที่อายุยังน้อย เธอ ทำไมเขิน กรี๊ดคุณชานนท์ เขาอยากมีลูกแล้วนะทุกคน ฉันเขินแทนพี่แอฟแล้ว ปีหน้าแต่งเลย พ่อชานนท์หวานร้อย กรี๊ดคุณชานนท์อยากได้บทพ่อลูกอ่อน น้องนนท์วางแผนมาก บทพ่อลูกอ่อนจ้างานนี้แม่แอฟโดนแซวไม่หยุดแน่นอนจ้า เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ